ครับตัวนี้ก็จะเป็น KUBOTA นะครับ GL สอง สี่ศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ ไฮดรอลิกธรรมดานะครับ ระบบไฮดรอลิกธรรมดาอ่าตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle นะครับสี่เกียร์ อ่าสี่เกียร์นะครับ แต่คันนี้จะเป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ แต่ไม่หนักนะพวงมาลัยไม่หนักเบานะครับ เป็นพวงมาลัยธรรมดา ระบบไฮดรอลิกธรรมดาคันนี้ manual ล้วนๆเลย ไม่มีไฟฟ้าเข้ามาปนเลยนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ GL สองสี่ศูนย์ นะครับ ตัวนี้ทำลูกข้าวโพดได้นะครับหยอกข้าวโพดได้ทำลูกข้าวโพดได้ไถไร่ไถนาได้หมดนะครับ ตัวนี้รับประกันได้ปัญหาจุกจิกไม่มีเลยนะฮะตัวนี้ GL สองสี่ศูนย์ นะครับ สภาพสวยๆอ่า เดินตามมานะครับ นี่นะครับพี่น้อง สภาพยางดีนะครับ ยางดีสีสีดีสีสวยนะครับ แล้วก็ ยางหลังก็ดีนะครับ รุ่นนี้ พี ดี โอ จะมีห้าเกียร์นะครับ พี ดี โอ ห้าเกียร์ อันนี้มาพร้อมกับ roll bar roll bar มันจะญี่ปุ่นเลยนะครับ safety ความปลอดภัยนะครับเบาะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ อ่า สภาพสวยๆผานผานขาแยกนะครับผานขาแยก ก็ถ้าถ้าซื้อพร้อมรถก็เดี๋ยวคิดราคาพิเศษไปนะครับ ตอนนี้ขายแยกนะครับ ตอนนี้เราเอามารีวิวให้ดูเฉยๆนะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของตัวรถนะครับ ตัวรถราคาที่หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาท ลูกค้าท่านใด สนใจก็ลองเข้ามาชมดูได้นะครับ รุ่นนี้จะมีระบบ diff lock นะครับ เมื่อกี้ที่ผมขับให้ดูอ่า ที่หมุนเมื่อกี้นี้ล้อจะหมุนเร็วข้างหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็ พี ที โอ นะครับ จะมีห้าเกียร์ ย้อนแสงไปหนู นะครับ อ่ะวนกันไปวนกันมานี่แหละเวียนหัวมันละนะฮะ อ่า รุ่นนี้จะมี พี ที โอ มีห้าเกียร์นะครับ แล้วก็เกียร์ อ่า เดินหน้า เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังสี่เกียร์ยังไม่รวม slow นะครับ ถ้ารวม low ก็น่า อ่า ถ้ารวม low low high ก็สิบสองเกียร์ สิบสองเกียร์เดินหน้า สิบสองเกียร์ถอยหลังนะครับสำหรับ GL สองสี่ศูนย์นี้ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สามสูบนะครับ ยี่สิบสี่ แรงนะเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองเข้ามาเลือกชมดูได้ครับ ร้านสุรสิทธิ์แทรกเตอร์อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ศูนย์ สอง หก ห้า สอง หนึ่ง นะครับ อีกเบอร์จะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ แปด ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ นะครับ ลูกค้าสามารถ add เบอร์แทงสองเบอร์เลยนะครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ส่วนตัวของผมทั้งสองเบอร์เลยนะครับ add ไลน์คุยกับผมได้โดยตรงได้เลยทั้งสองเบอร์นะครับสุรสิทธิ์แทรกเตอร์อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ราคานี้ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สวัสดีครับ